มาถึงเรื่องราวต่อไปกันบ้าง
ของทางเราแล้วกันเพราะว่าคุณผู้ชมเบรกโฆษณาไปเราไม่ได้ทำอะไรกันเลยนะคะ
ครับ
นั่งเถียงกันอยู่ค่ะว่าอ่านว่าอะไรกันแน่ คือชื่อใหม่ของน้องฉัตรปริยฉัตร
อ่าฮะครับ
คือนางก็เปลี่ยนชื่อเอาฤกษ์ไง
อืม
ตอนนี้ก็มีชื่อใหม่แล้วว่าน้องฐิวริฏฐิสาหรือว่าฐิวริฏฐิสาอย่างเงี้ยนะ
อ่าฮะ
หลังจากที่ฉัตรได้โพสต์ว่าเปลี่ยนชื่อในอินสตาแกรม
ครับ
แฟนคลับก็เข้ามาเม้นบางคนก็บอกว่าเอ้ยชื่อเพราะจังเลยอ่ะ
อ๋อ
แต่เม้นที่ไม่แพ้เราก็มีนะบอกว่า อ่านยากเขาไปเม้นว่าอ่านยาก
อ่านยากกลัวจะออกเสียงผิด
กลัวโทษเสียงผิดไง
ครับอย่างนี้
แล้วเพื่อนชายคนสนิทอย่างกันนภัทรเขามีความเห็นอย่างไรบ้างนะคะสาวฉัตรได้มาปรึกษาก่อนหรือเปล่าไปฟังน้องดีกว่าค่ะ
ครับ เออนะฮะ
ผู้ชายเขาก็ซ้อมเรียก
พร้อมกับที่ทิสาเขาลงอินสตาแกรมบอกแฟนๆว่าเขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะจากชื่อเดิมเป็นชื่อใหม่อะไรเงี้ยตอนแรกเราตกใจด้วยเพราะว่าด้วยความที่ฉัตรก็ทำงานในวงการนี้มาเอ้ยทิสาก็ทำงานในวงการนี้มาแล้วก็แบบว่าเขาก็ทุกคนก็รู้จักเรียกกันในชื่อฉัตรอยู่แล้วกลัวว่าแฟนๆจะจำแบบว่าจะจำชื่อใหม่ได้ยากขึ้นหรือเปล่าครับไม่ได้ปรึกษาก่อนเลยแต่ว่าเขาเคยพูดมาว่ามีพระเคยทักมาว่าเอ้ยชื่อเก่าไม่ดีอะไรเงี้ยเคยพูดมาบ้างแล้วครับก็เหมือนกับว่าอักษรบางตัวในชื่อเก่าเนี่ยมันอาจจะไม่ดีอาจจะแบบว่าทำให้ชื่อเก่าอาจจะแบบเวลาเขาเรียกอาจจะไม่ดีก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่
ยังไง
เรียกได้ว่าเปลี่ยนแล้วสบายใจขึ้นก็
ใช่ใช่ครับเพราะว่ากันก็เปลี่ยนชื่อเหมือนกันใช่ก่อนที่จะเป็นณภัทรก็เคยเป็นชื่ออื่นมาก่อนครั้งหนึ่งครับเปลี่ยนชื่อปุ๊บเนี่ยก็แบบมีการมีงานอะไรเข้ามาเยอะแยะมากขึ้นก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนครับ
นี่
อืม
ทิสาทิสา
ชื่อเล่น
วันหลัง
เห็นไหม
ชื่อเล่น
ใช่เจอน้องเขาก็เรียกน้องทิสาก็ได้นะครับผม
ชื่อเล่น ชื่อจริงวริฏฐิสา
ถูกต้อง
เหมือนฝรั่งเลยนะเหมือนฝรั่งทิสาทิ
ใช่
ทิสา
สา
ถูกต้องอันนี้ก็คือน้องเป็นน้องสาวของแคที่
อะไรเป็นอะไร
ชื่อ
เทคีครับผม
ดู เทขี้
คุณ
นึกว่าคาที่
แม้หลังบ้านหัวเราะนี่เก็บอาการหน่อยสิคะคุณ
เอาเขาหัวเราะก่อนกินข้าวเช้า
อ๋อละ
สบายสบาย
ไม่แล้วเด็กกำลังกินข้าวเช้าจะไปโรงเรียนนะเทขี้ทิ้งช้อนอย่างเงี้ยกินไม่ลง
เข้าห้องน้ำเลยเข้าห้องน้ำเลย
โอเค พวกเราแคที
โอ่เค
แคที่นี่น้องชายแคที่นะ
ถูกต้อง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
คาที่
คาที่